ตอนที่เราเรียนจบแล้วก็ออกไปทำงานที่กรุงเทพเนี่ยก็เหมือนกับเรากลายเป็นคนอื่นอยู่ช่วงเวลาหนึ่งอะแต่ว่าในช่วงเวลาเดือนสองเดือนนั้นที่หลังจากลาออกมาอยู่บ้านเราก็เหมือนกับเราได้ได้รู้ว่าสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราสบายใจจริงๆคืออะไร หลังจากนั้นก็คือไม่ได้กลับไปสมัครงานใหม่อีกเลยค่ะ ก็อยู่ที่สวนมาโดยตลอดก็เป็นเวลาน่าจะสิบกว่าปีได้แล้วค่ะ อย่างที่บอกว่าเราเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เป็น Young Smart Farmer เนี่ยเราจะทำแบบเกษตรกรรุ่นเก่าๆที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะอยู่ไม่รอดในสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันเนาะของที่สวนกวางเนี่ยก็คือใช้หลักการง่ายๆเลยค่ะอะไรได้เงินทำหมด ค่ะจริงๆแล้วกวางเนี่ยจบการศึกษาจากคณะวิศวกรรมนะคะเป็นเป็นวิศวกรทางด้านเครื่องมือแพทย์ค่ะซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับงานทางด้านการเกษตรเลยก็หลังจากที่เรียนจบมาก็ ไปทำงาน อยู่ที่กรุงเทพอยู่หลายปีค่ะอยู่หลายปีแต่ว่า จุดเริ่มต้นของการเข้ามาทำการเกษตรจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นด้วยความบังเอิญค่ะแต่ว่าหลังจากที่เรากลับมาอยู่ที่บ้านก็คือในในที่ตรงนี้แหละที่เป็นที่มรดกของคุณตานะคะ แล้วก็เราก็ได้รับการเลี้ยงดูแบบแบบคนบ้านๆเนี่ยอยู่กับสวนมาตั้งแต่เด็กพ่อก็พาทำแม่ก็พาทำสำหรับเรื่องของตัวสินค้านะคะจริงๆแล้วสินค้าของสวนแม่หม่อนเนี่ย เรามีทั้งสินค้าที่เป็นสินค้าที่จับต้องได้แล้วก็เป็นสินค้าที่เป็นการบริการด้วย อย่างแรกก็คือเราขายผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลผลิตจากสวนก่อน ผลมันเบอร์รี่เราก็ขายฝักวานิลาเราก็ขายต้นพันธุ์เราก็ขายเราก็จะต้องเอาสินค้าของเรามาผ่านการแปรรูปด้วยเพื่อเพิ่มมูลค่าไม่พอมันยังสามารถสร้าง branding ให้เราด้วยพอเราไปแปรรูปเราก็ต้องมีการใส่ยี่ห้อของเรามีหน้าร้านของเราอะไรเงี้ยค่ะสำหรับเรื่องการเชื่อมโยงนะคะจริงๆแล้วในวังน้ำเขียวเนี่ยเราเรียกว่าเราเป็นชุมชนเข้มแข็งระดับอำเภอนะคะ เพราะว่าผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในวังน้ำเขียวเนี่ยมีหลายมีหลายส่วนมากๆแล้วก็แต่ละส่วนเนี่ยก็มีการจับกลุ่มกันอย่างเช่นกลุ่มแปลงใหญ่อะโวคาโด กวางก็เป็นสมาชิกหนึ่งในกลุ่มแปลงใหญ่อะโวคาโดเพราะว่ากวางก็มีการปลูกอะโวคาโดด้วยแล้วก็เอาอะโวคาโดมาแปรรูปเป็นไอศครีมอะโวคาโดถ้าของที่สวนไม่พอเราก็มีการรับอะโวคาโดจากสมาชิกในกลุ่ม เราเนี่ยมีการเชื่อมโยงเป็นเป็นกลุ่มแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วข้อดีก็คือเราเดินคนเดียวหูตามันไม่กว้างไกลอ่ะ การทำเกษตรมันทำคนเดียวมันก็มันก็เหนื่อยอยู่คนเดียวเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราทำกันเป็นกลุ่มเนี่ยมันยังเรียกว่ามี connection เวลาเรามีผลผลิตอะไรมาเราก็ยังมี connection ในการฝากคนนู้นคนนี้ขายหรืออย่างกวางเนี้ยมีหน้าร้าน สมาชิกในกลุ่มไม่ว่าจะกลุ่มใดก็ตามถ้าเกิดมีผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตสดๆที่กวางจะเอาซื้อเข้ามาทำไอศครีมทำสินค้าแปรรูปของกวางก็มีหรือว่าบางคนมีผลิตภัณฑ์แล้วอยากจะขอฝากวางขายเราก็ยินดีที่จะเป็นหน้าร้านให้กับสมาชิกทุกคนค่ะส่วนเรื่องการตลาดนะคะของสวนเราเนี่ยก็จะเน้น ความเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดก่อนนะคะเราก็โปรโมทจากสื่อที่ง่ายที่สุดอย่างเช่นสื่อออนไลน์ Facebook อะไรไปก่อนแล้วทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเกิด การบอกต่อปากต่อปากพอเกิดการบอกต่อปากต่อปากปุ๊บ สื่อที่เป็นสื่อใหญ่ๆมากขึ้นเป็นเพจก็เริ่มมารีวิวหรือว่าเป็นสื่อโทรทัศน์เริ่มมาขอสัมภาษณ์เริ่มมาทำข่าวในสวนมากขึ้นซึ่งทั้งหมดนั้นเกิดจากจากการที่บอกปากต่อปากค่ะมันค่อนข้างเป็นการตลาดแบบออร์แกนิกจริงๆเราก็เริ่มมีงานศึกษาดูงานมามาบ้างแต่ว่าเราก็ยังทำแบบไม่ได้เป็นมืออาชีพมากนะคะจริงๆแล้วต้องขอขอบคุณทางกรมส่งเสริมการเกษตรมากๆนะคะที่ได้มีโครงการดีๆออกมาก็คือโครงการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเพื่อสร้างอาชีพนะคะซึ่งเป็นโครงการที่ทำร่วมกันกับวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็คือเราจะมีสวนที่เป็นสวนต้นแบบ ที่มีหน้าที่เผยแพร่ความรู้ที่เป็นองค์ความรู้เฉพาะของแต่ละสวนเนี่ยให้กับประชาชนทั่วไปที่เขาอาจจะมีปัญหา เกี่ยวกับ อาชีพการงานในระหว่างช่วงโควิดเนี่ยได้มีช่องทางในการสร้างอาชีพซึ่งสวนแม่หม่อนของกวางก็ได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งในเจ็ดสวนที่ได้เผยแพร่องค์ความรู้ของของสวนที่เรามีค่ะนอกจากการเชื่อมโยงกับกลุ่มท่องเที่ยวต่างๆแล้วเนี่ยของเราก็ยังมี กลุ่มที่เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวดีโฮปเนี่ยเราก็เป็นสวนเชื่อมโยงเครือข่ายของหมู่บ้านด้วยแล้วก็จากอบตวังหมีของเรานะคะเวลามี แขกมาศึกษาดูงานหรือว่ามารับรองแขกกันที่สวนแม่หม่อนก็คือเรียกว่าเป็นสวนที่ที่ ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานหน่วยงานทั้งรัฐและเอกชนอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะสำหรับเรื่องของขยะอินทรีย์ที่เกิดจากสวนนะคะจริงๆแล้วเราก็เลี่ยงไม่ได้เนาะมันก็มี เศษขยะ ที่เหลือจากการที่เราเราประกอบอาชีพของเราเนาะอย่างอย่างของสวนเราเนี่ยอย่างที่กวางบอกว่ากวางทำสวนมัลเบอรี่ให้มีผลผลิตเก็บได้ตลอดทั้งปีเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องมีการตัดแต่งกิ่งซึ่งถ้าเราเอาไปเผาเนี่ยก็อย่างที่เห็นว่า มีปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า มามากมายที่สวนเราเนี่ยก็จะนำ เศษกิ่งไม้ใบไม้หรือว่าเศษที่เป็นเศษขยะอินทรีย์ทั้งหมดเนี่ยเอาไปย่อยเอามาหมักเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยหมักที่ได้ก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนก็วนกลับมานี่เลยค่ะ แปลงวานิลาของเราก็เห็นว่าวานิลาของเรานี่ใบใหญ่งามขนาดนี้ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งก็มาจากปุ๋ยที่เราหมักจากกิ่งหม่อนใบหม่อนนี่แหละค่ะใช้ทั้งหมดเลยใช้ในในสวนของเรานี่แหละค่ะ
ครับผมนายสำเริงรักษา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังหมีครับ ครับในส่วนของสวนแม่หม่อนซึ่งภายใต้การนำของ น้องกวางนะครับ ได้ทำอะไรประโยชน์อะไรกับชุมชนมาก ถือว่ามากมากทั้งในเรื่องของชุมชนเป็นแหล่งสร้างงานนะครับ แล้วก็ในองค์กรวังหมีเองก็เป็นวิทยากรประจำอบตวังหมีนะครับให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเป็นกลุ่มคณะองค์กรต่างๆ จากอบตต่างๆ ปีเดือนหนึ่งก็หลายคณะ เป็นวิทยากรหลักให้กับเรานะครับในให้ความรู้ตั้งแต่กระบวนการผลิต ตั้งแต่กระบวนการแปรรูปของสวนแม่หม่อนแม้กระทั่งการจำหน่าย โดยการพึ่งพาตัวเองอย่างอย่างครบวงจรครับผม
ครับสวัสดีครับผมสกลสิริสุขโกศลนะครับปัจจุบันก็ ตำแหน่งประธานแปลงใหญ่อำเภอวังน้ำเขียว นะครับในส่วนของ น้องกวางที่เป็น Young Smart Farmer นะครับ ซึ่ง ปกติแล้วก็ทำงานรู้จักกัน มานานหลายปีแล้ว นะครับได้มีส่วน มีส่วนสนับสนุนและก็ส่วนที่เรียกเรียกว่าเป็น เป็นองค์ความรู้ฐานองค์ความรู้ที่อะไรใหม่ๆโดยเฉพาะ องค์ความรู้ที่ได้จากพวก Young Smart Farmer ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมเป็นเทคโนโลยีจนถึงแล้วก็คือเรื่องของการตลาดที่เรียกว่าการแปรรูปสินค้า นะครับในส่วนของกลุ่มแปลงใหญ่เนี่ย นะฮะ ก็ได้รับการ องค์ความรู้พวกนี้มาโดยเฉพาะเรื่องของการแปรรูปไอศกรีมนะครับโดยเฉพาะกลุ่มกระท้อนกลุ่มอะโวคาโดพวกนี้ นะเป็นการเพิ่มมูลค่าโดยตรงให้กับเกษตรกรนอกจากการขายตรงแล้วก็มีการแปรรูปเป็นไอศกรีมเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถือว่า ทางกลุ่มแปลงใหญ่ได้รับประโยชน์อย่างมากจาก น้องกวางนะครับณขณะนี้
สวัสดีครับมงคลศิลป์ ลีนกนิษฐ์ครับนายกสมาคมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวครับ ประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรอำเภอวังน้ำเขียวครับ สำหรับน้องกวางนะครับก็ถือว่าเป็นบุคลากรในอำเภออีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ เป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วก็มีคุณภาพนะครับรวมถึงเป็น Young Smart Farmer ที่ ที่น่าจะถูกต้องแล้วครับที่คัดเลือกน้องกวางเข้ามาเป็น Young Smart Farmer นะครับ ในส่วนของน้องกวางนะครับที่ทำเกี่ยวกับภาคท่องเที่ยวนะครับ ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบครับ ในส่วนของวิสาหกิจน้องกวางทำหน้าที่เป็นนายทะเบียนนะครับผมคอยดูแลเอกสารต่างๆนะครับแล้วก็ในสมาคมก็ทำหน้าที่เป็นนายทะเบียนเช่นกันนะครับของสมาคมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ภาคส่วนนี้เป็นหน้างานทางการท่องเที่ยวน้องกวางสามารถสานต่อนะครับงานท่องเที่ยวเนี่ยโดยการที่ทำสวนแม่หม่อนนะครับสวนของตนเองนะครับออกมาเป็นภาพท่องเที่ยวได้ดีเยี่ยมที่สุดครับ ครับสุดยอดครับขอบพระคุณครับ